ครับวันนี้ก็พบกับช่องลุงอ้วนอะไรก็ถ่ายนะครับ วันนี้เราก็มา สิพากันมาเล่นน้ำ
โอ้โห
มา
นี่งมนี่
หาหอย
หอยตาลูกหอยงมหอย ได้อยู่บ้า กำลังย่างลง
ดูบรรยากาศนะครับแก่ง
แล้วงมบอกหอยมองได้ ว่า ต้องงมแถวนี้แล้ว หอยตาเลิกกับหอยปากหน้าเนี่ย อย่าคือบอกไตเติ้ลแท้ ไตเติ้ล
แก่งนะครับแก่ง
แม่นอยู่บ่แล้วตอนมาน้ำกันสองคน
น้ำลงแห้งครับแก่งสอง
มาน้ำกันสองคนบ่ขาดนะ
คือไปถึงหอย
ครัวอิมเบียมอยู่ข้างใต้นะครับครัวอิมเบียม
นี่เขากระซิบหอยตาเลิกนี่หมู หอยปากอ่างที่กัน แต่เสียกันขึ้น เนี่ย ได้ขึ้นมา
ถุงมือนี่บ่เอาบ
เอา
่ เอาถุงเอาถุงมา
ได้
กินตัวนั้นนะ แม่บ่อ้วน ถุงมือเอาหรอเอาแล้ว
ได้อยู่บ่
ว้ายกำลังมีชวนลงนี่
กำลังเฮ็ดตัวหนึ่งส่วนเพียงส่วนกุ้งบ่
เขาว่ามันอันนี้ก็มาชื่อๆนี่นะ
ตักเบิ่งมักตึกแหเขาแล้วตึกสวิงมา ตึกแหได้มันค่อยแล้วเนาะช่วงนี้จังว่ากำลังมาอีกแล้ว
เอ้า กำลังมามือนี่
วิธีหากินนะครับบ้าน
บ่ช่วงนี้ว่านาโลกค่ำๆมันสิตึกแหได้อยู่ดอก
เป็นไงเฮ้ย
ใส่ละตัวปลา
กุ้ง
กุ้ง
บ่เห็นซ้
โอ้ยมันสิมี
สองสาวเพิ่นมาหากุ้งครับ
สอนกุ้ง
ครับอากาศมันร้อนนะครับวิธีหากิน
แม่
ลูกน้ำโขงครับผม
นี่บ่แม่นนั่นบ่เห็นได้จักโตนี่ นี่ โอ้ยไปบ่รอดไปบ่รอด
มันห่อนก็เลย ห่อนก็เลยลงน้ำ
แม่ยังบ่เคยสอนได้ของนี่ได้ กำลังมามื้อนี้แล้วพัดแต่อันนี้ สอนกุ้งคอง
ครับว่าจะมาหา งมหอยคือกันละฮ้อน
เออ
แม่นมันเฮ็ดเวียกบ่ได้
ครับ
ยังเคยปลายังอันนี้อีร้อย
ประหลาดน้อย
บ่
เอออะไร
เฮ้ยไปเฮ็ดหยัง
ครับลุงอ้วนก็จะไปหางมหอยกันครับบัดนี้ ครับ
โอ้ยบ่ได้จักโต ถ่ายรูปกับชอนกาขึ้นคือ
ไปแล้วครับสองคนนะ
โลก ที่ได้เลย
ครับ
มันจะได้มีบ่ตื่น
ถ้าเราติดตามนะครับเด้อว่าเฮาสิได้บ่นะครับ ครับบรรยากาศ
แพ้ได้เนาะ บางช่วงแพ้แต่มาแต่ละเนาะ
หาบักหอยครับ มันก็มีนะน้ำกำลังลงครับผม
ก็ไม่ได้ไปนอนดอก ว่า เจอ
สองคนกำลังจะผลนะครับ
เออ มันเคล็ดหรอก แห้งแล้วมันบ่แซ่บ เสียความรู้สึก เออ บ่ได้เงินบ่ บ่ได้เนาะ
บางหันเพิ่นก็ได้หลายครับบางหัน
แซ่บเพราะว่าใครอยู่
บรรยากาศน้ำลง
จะเอาแห้งมือ น้ำขึ้นมันไป โอ้ พอเป็นหาขึ้น คนอยู่ข้างล่าง พอไป เออขึ้น
น้ำก็แห้งครับน้ำ ไม่เท่าไหร่ ดูบรรยากาศ ผู้เฒ่าก็ฮ้อนมาเล่นน้ำเพื่อน วิถีบ้านๆ ของลุงอ้วนนะครับ ชีวิตลุงอ้วนก็จั่งซี้แหละครับยาม ปกติ อยู่บ้านก็ขายลอตเตอรี่เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนล่ะครับ เป็นงานหลัก แล้วก็หาปูหาปลาไปตาม สภาพ ตามสถานการณ์ครับ ใส่เบ็ดใส่มองหว่านแห ครับไปเบิ่งสองคนน่ะก่อนนะครับ ว่าจะหมานกันบ่นะครับ ไปกัน เป็นยังไงเนี่ยพูดหาอย่างเดียวนี่
หอย
ใส่ลำหอย
นี่แหล้วนี่จะบอกหอยดีมากหอย นี่บอกหอยนี่ ครับ
หอยกาบหน่อย ถึงว่า แม่แอ้มชัดๆสิได้บ่ครับ สิพอได้กินอยู่บ่ ใส่เรามาเบิ่งดู
บ่มีดอก หากับเขาเลี้ยงวะ
หากับข้าวกินแลงครับ มาเด้อครับเล่นน้ำ มาพี่น้องไง ใส่ละเบิ่งดู
มาเด้อมาเล่นน้ำ
พายุนกำลังลงครับ พายุนแม่น้ำโขง บรรยากาศแก่งสองนะครับข้างบนแก่งคันสูง ข้างล่างน่าจะเป็นขั้วยิ้มเบียมนะครับเพราะอยู่ข้างบน
บอกไฟอ่ะบอกไฟอ่ะนะ กำลังมาหาเนาะได้หลายอยู่นั่น
ใส่ละบ่หอย
กำลังได้เท่านี้ล่ะ
โอ้ย
เอาไปออม เอาไปลวก หากับข้าวเย็นนะคะหากับข้าวเย็น
ตอนนี้เขา
เอาไปลวกจำแจ่ว
นะครับฝั่งประเทศลาวนะครับ ถ้ายังไปอีก น้อยเดียวก็ฮอดแล้วครับตอนนี้น้ำมันลงอันนี้ฝั่งไทยเขาเนาะ อันนี้ฝั่งเพื่อนบ้านนี่บ่ไกลนะครับนี่ เขาย่างได้เลยครับ น้ำตื้น ไปครับสันกา ลุงวันกาสีงมหอยนะครับบานนี้ รอดูตอนเย็นนะครับว่าจะได้ไหมนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ ว่า พากันได้บ่นะครับ หากินแลงครับ นี่แหละชีวิต ลูกอีสาน ลูกแม่น้ำโขงครับ อันนี้ แม่นหยังก็เขาเอิ้นว่าปลาหยังครับ
ปลาพยูนเกยตื้นโอ้
<laughs>
บังอาจแฮง ไปหาบักหอย ไปหางมบักหอยไล่จับป่าพ่อไหม เบิ่ง
ได้บ่ โอ้ เบิ่งนี่ครับพี่น้อง ไปงมปลางมบักหอยได้ปลาพร้อม อันนี้เขาบ่เอิ้นว่า จับเสือมือเปล่านะครับเขาเอิ้นจับปลามือเปล่า
ไปหาหลักเอาในแหกระเจ้า
<laughs> ได้โอ้ย ครับแล้วแรงอยู่แล้วแรงอยู่ งมเอาก็ได้นะครับนี่
ไปลัก ไปลักเอาปลาในแหกระเจ้า
ก็พอได้กินแลง
กระเจ้าเป็นคนวานแหเฮาเป็นคนสิทธิ์เอานะ
ก็พอได้กินแลงครับผม ครับเดี๋ยวเราก็ขึ้นกันแล้วครับบักหอยบ่มีได้แต่ปลาครับมื้อนี้ งมเอาปลามันหลายกว่าหอย
อู้คันแม่นมีแหนี่บ่ได้บักหลายเลยพี่น้องเอ้ย
จกกับน้ำหิน บรรยากาศ
นี่ขาดตำเสือกมัดไปก็ ปลามันสิดุดดิ
โอเคครับเรา